ทางว่ามันเป็นหูมันเป็นหู
มันเข้ากลาง
มันได้เข้าไปหันเลยล่ะมันได้เข้าไปหัน
เป็นเลข23เห็นไหมครับอยู่ที่เอว
มันเสียบยาก
พระราหูนะครับ
โกยเอาไม่โกยโกยออก
เดี๋ยวนี้กำลังวางจานดอกไม้นะครับเนาะ
เป็นความเชื่อเป็นศรัทธาของ พวกเราทุกคน
เอาพอทำเงิน รักของรถ ไม่หันละมีรถ200
อย่าลืมนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับ FC ครับผม
หัวเสียดอกมาคุยรถ200
ครับผมความเชื่อส่วนบุคคลนะครับขอย้ำนะครับว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับผม
กรวี สี เรื่องดีๆได้ให้สุขให้มา
อยู่ที่เอวนะครับ FC ครับผมเป็นเลข23นะครับถ้าดูให้ชัดๆนะครับหน้าเลข2อยู่ข้างล่างหน้าเลข3เลข3อยู่ด้านหลังเลข2ครับ FC ครับผม อยู่ตรงเอวครับ FC ครับ
พอมาแล้ววะ
กูแต่เดี๋ยวว่าใจอะไรกูสระยาดากูมันยานะกูไม่ยังเลย
โอ้ยมาขอโชคขอลาภแล้วเนาะ
เฮ้โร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 ยะ
มาไหว้มาสักการะบูชา
เอว่าแม่นสิมาเอาตะโศก
บอยสักการะบูชา
ว่าแม่นสิบ่มาบูชา
คิดฮอด
เออโอ้
ไม่ได้คุยกันโดนนะ
อยากได้โชค กูกากากูกูกากากีกากีกูกากูกากากูกูกูกีกาตูกูตาทีตูตาทีตาตาทีโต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  โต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 ตีตาตีโกกาเจกาเจโกโกกาตีตาเจเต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 โกโกกาตาตาตุวานายาดาวายาเยเจโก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 
ที่ถวายมื้อนี้นะพอใจบ่เนาะ
โอ้ที่เทวันโดโดโดเรื่องเลยโดโดที่โอ้ยโอ้เลยละอ่าได้แล้วโอ้เดี๋ยวได้ได้โอ้ได้ได้ไปโอ้
ขาดเหลืออย่างบ่เนาะ
เฮ้แล้วเราโดโดแล้วแล้วโอ้เดี๋ยวนี้โอ้เดี๋ยวแล้วโอ้เดี๋ยวมาโดเดี๋ยวที่นี่โอ้เดี๋
ดีบ่ ดีบ่ สาธุ
เดี๋ยว อยากได้โชคดิ
แม่นอยากได้โชค เอาตรงๆเด้อ
เอาจากที่เนาะ
องค์เทพเด้อ
เพิ่นบ่ให้บอกตรงเด้อ เพิ่นบ่ให้บอกตรงคือว่าเพิ่นบ่บอกเป็นตัวมา มันผิดมันอยู่ในพรรษาเพิ่นว่าโอ้โหเดี๋ยวว่าตัว
บ่ตรงกับบ่เป็นหยังขอให้ตีง่ายๆนะ
ตีง่ายๆตีง่ายๆบ่ได้ตียากๆตีง่ายๆตีง่ายๆสร้างตัวหนึ่งที่ขาผู้ชายนั่งทั้งเทิงเป็นหาตาทาโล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 ก็เลยนะแต่กูแทนที่เราวัฏฐะอะไรเนี่ยเราโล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 เตเตเตโต
ตัวหนึ่งสี่ขา
สร้างตัวหนึ่งเพิ่นว่ามีสี่ขาแต่ว่ามีผู้ชายผู้หนึ่งนั่งคอมันเด้อผู้ชายเขาว่าผู้ชายน้ำใดเนาะ เขาว่าหาเด้เนาะเขาว่าหาเขาว่าหาแต่ว่าช้างพัดมีสี่ขาหัวที่โคโคจังซี่ละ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 โอ้โหเจ๊เจ๊เจ๊โอ้โหเจ๊เจ๊อะไรนะโยโอ้ปะจ๊ะโย พูดอะไรนะวันนี้โอ้โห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  อีละโอ้ยเดี๋ยวมาดูยี่อะไรที่กูที่นี่ปฏิโอ้ยี่ยาโม อีจัดที่เอาหนวดดีแล้วก็โจเจตาจีเปให้ฟังให้เว้ากันก่อน
สร้างนี่มีสี่ขา
แม่น
สร้างนี่ก็ตีเป็น
สี่ ตียังยากกูจักว่าแล้วว่าสี่ขาดูอะไรแล้วกูเที่ยวรู้ เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวกู
มีสี่ตัวเดียวทั้งวัน องค์เทพ
เราก็เลยที่อะไรอะไรแล้วบางนางโยข้อมันเอาทิมไปใส่หันนะ
โอ้
อะไรแล้วโอ้โหเดี๋ยว
มีสอง
สร้างหัวสีโคโค เป็นหัวโคโค หัว
โคโคเป็นสีม่นๆบ่
สีกลมๆ
เออ
เป็นจังสั้นล่ะเป็นแต่ว่าบักผู้ชายบ่ได้มาขี่อยู่หลังเด้อขี่อยู่นี่มันขี่อยู่โตข้อมันนี่เอได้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 ว่าดูดูดูจะได้ดีแล้วว่าได้แล้วดูดีแล้วว่าได้แล้วว่าได้แล้วดีแล้วได้แล้วว่าได้ก็ได้อยู่กูก็จะก็ดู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 ได้แล้ว อ้าวคือเงียบแท้เอาเท่านี้
รอฟังรอฟัง
เด้ ว่าแม่นว่าได้แน่นละมีปิ่งปิ่งอยู่แต่ว่าแม่นเมียล่ะเนาะโอ้โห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 อย่าเดี๋ยวผู้ใดยิ้มมา ว่าแม่นมาขอโชคขอลาภได้ละเลนไผเลนมันหลดดอกเอ้อย่าปล่อยให้อยู่ผู้เดียวเด้อย่านอยู่เด้
อย่าให้ผิดหวังเด้อ
พุทธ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 สาธุพุทธพุทธพุทธสาธุพุทธพุทธพุทธสาธุพุทธพุทธสาธุผู้ชูชูชูสีสีละ
กลมนี่แม่นแล้วแม่น
ปะตะตะตะกะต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 ะกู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 ตะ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 กูกูกู
อยู่หันต่อเลข
กูกูกูกะตะตะตะกูกูกูกะตะตะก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 ูมันที่เขาหู้
ของหู้เขากลางเขากลาง
มันที่เขาหู้เด้อกูกูกะตะตะตะมันเป็นกลมๆอย่างซี่ล่ะมันที่เขาหู้ มันสิไปเขาหูเลยตาตาโจโกตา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 มันกลมเด้มันกลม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 มันสิไปเขาหู พุทธทิโทราทาราราราโกโกทาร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 าโกโกโกเทราเดราดีราวะทาคารายะ
โอ้เปิดเทนอเข้าหูนี่เนาะบัดนี้
แฮงปึกเด้อปูเอ้ย
อันบ่อยากว่าเด้อคันว่าให้ญาติโยมว่าอยู่จะให้ถึงว่ากับพระเขาเว้ย
จ้าจ้าจ้า
บ่อยากให้ว่าอันบ่เคยเขียนที่อันกลมๆเป็น
เคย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 มาถูกคน
โอ้ยกะจะแม่นเปลือกกะทางว่ามันเป็นหูมันเป็นหู
มันเข้ากลาง
มันได้เข้าไปหันเลยล่ะมันได้เข้าไปหัน
โอ้เพิ่นขี่ช้างเขาหู้บ่ปู่
อันผู้ขี่แม่ผู้นี่น่ะยังปองกว่าอยู่เด้อนี่เด้อ้
โอ ขี่ช้างเขาหู้
ที่สร้างเขาหู้
ขี่ช้างผู้นี่ผู้ชายนี่ขี่ช้างอันนี้มันมีอยู่สี่ขายางเขาหู้
ครับบัดนี้จำ ผิดแล้วล่ะ
ตีบ่ได้ก็บ่ต้องตีหรอก ตโยนวัฏคารยนะชาโทธาโทพัทธโจนวัฏคารยนะเจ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 รู
ปวดหัวแล้ว ได้อยู่ได้
ขอขมาขอขมาขอขมาองค์เทพขอขมาขอขมาองค์เทพราหูขอขมาขอขมาองค์เทพราหูขอขมาองค์เทพราหู
สาธุสาธุ
สัสุสยานวัฏคารยานะลูกหลานสักโครยนะวาจีโครยนะลูกหลานมีความเดือดร้อนสักกุตเทตรยนะวัฏคารยนะขอให้เทพราหูจงอธิรายานวะคติโคปทา ลูกหลานสักโขยเชคาเลนะทักขุขทโยนวัฏาลูกหลานมีความเดือดร้อนอธิคารยนะตติโตปทากายนะ เทพราหูเป็นผู้ครอบงำโรคภัยไข้เจ็บทุกสิ่งทุกอย่างเป็นผู้ครอบงำไว้ถ้าทาติโกเมื่อนี้เขามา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 บูชาเขามาคารวะเขาว่าอยากให้เทพราหูเอาโรคภัยไข้เจ็บมาเจ็บมาเมียนไว้แด่ผู้ใดเป็นอีหยังดีบ่ดีเอามาให้ราหู